สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง TTTH จะมาเปิดไข่ของแบบ Anime Fighter ของน้อง Overkill วันนี้ก็อยู่กับด่านไซตามะ Lucky 8.5 เปิด 7 เอ้ย คนนี้น่าจะดวงดีนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ 5 สองบรรทัดแรกไม่มี อันที่ 3 เป็นไง โบลอส พี่เก่งเกินนะครับ สายชนีตั้งสองตัวบอกเลยอดีนี้คุ้มมาก คุ้มมาก แค่ 50 บาทเองนะเนี่ย สายชนีสามคุ้มมากน้องไปหามาอีกเลยสองตัว จบหมด เซ็ตวันนี้ก็ ถ้าใครสนใจจะจ้างฟาร์ม AFK ฟาร์มเงิน หรือ AFK เปิดไข่ทักมาเพจ TDTH Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ